สวัสดีครับ พี่น้องปองป่ายสุภูสุคนนะครับหนึ่งดินเศรษฐวิชญ์ระเบียบวาทะศิลป์รายงานโตนะครับ วันนี้ นะครับ เราทำการแสดงอยู่ที่ บลูพอร์ต หัวหิน โอ้โห กับข้าวเรา สุดยอดเลยครับ อร่อยมากเลยครับวันนี้ คุณม่อนทำอะไรกิน พ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้พา
พ่อไปไปวัดห้วยมงคลมาบ่
พากันมาถ่าย ถ่ายฮะ
ไปวัดห้วยมงคลมาเหรอ
ไปวัดห้วยมงคลไปไห้ว้พระแล้วก็
โอ สุดยอด
อ่า
ว่าสิแวะไปย่านมันมาบ่ทัน
พาลูก คือพากันถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเด้อเพราะมันไม่ได้มาง่ายเดี๋ยวตั้งมาเที่ยวเพราะ
อ๋อใช่ใช่ ครับ
จักกี่ซาสิได้มาล่ำหัวหิน
แม่นมันแม่นเทื่อแรกเดะพ่อ
ถ่ายไว้เป็น อ่าอนุสาวรีย์เลย
ไม่ใช่ครับ
อนุสรณ์นะ
เอา
สถานที่
สถานที่
บอกสุลูกสุหลานฟังพ่อเคยพามาแล้วตั้งแต่พ่อก็พ่อเปียพ่อมาล่ำแถวนี้แล้ว
ครับ เอา ครับ ครับ
เออนี่ละพ่อจำได้บางนี้ละ
เออหม้องนี้ล่ะ
มองจอดรถหลายๆเนี่ย
อุ๊ย แต่ว่าเข้ายากแรงพ่อ
ฮะ
เขาก็เจ้าปิดสังกะสีมาเกือบหมดผมบอกเลยว่า
พ่อไม่รู้ว่ามันเป็นสถานนั้นคือมีหมองจอดรถหมดไม่ใช่หมองจอดรถ
ครับ นี่
แต่ว่าสนามกีฬาก็พอเห็น
ลานอันพู้นมั้งของนั่น
นะ เอารถมาจอดที่ย่างไปเอา
<laughs> ข้างนั้นบ่มีหม้องจอดเดะล่ะพ่อ
นะ
หม้องนั้นมันบ่มีหม้องจอด แคบ สวัสดีครับแม่น้อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ทั้งข้าวทั้งน้ำทั้งกาแฟเบิดมือบริห้าร้อยบาท
ป๊าด นะครับ นี่นะครับ ลานข้างหลัง อ่า ห้างบลูพอร์ต หัวหินนะครับพี่น้อง สถานที่กว้างขวางแรงเป็นลานจอดรถเขาเจ้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาน้ำอิหยัง น้ำ อ๋อ เป็นลานจอดรถบักกว้างนะครับ ลาดปูนอย่างดีนะครับ เป็น โอ้ ของ นิยมไทยนะครับ ร่วมกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ สกาล่านะครับ ทีมงานสกาล่านะครับ โอ้โห พี่น้อง ครั้ง น่าจะเป็นครั้งแรกที่เรามา มาทำการแสดงอยู่หัวหินนี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ลานแบบอย่างดีเลยนะครับ เป็นลานจอดรถนะครับ ไม่รู้ว่าลานจอดรถของ ห้างหรือของอะไรเนี่ยครับ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นข้าง ข้างหน้านะครับ จะเป็นบู บูพอร์ตนะครับ เป็นห้างนะครับ บลูพอร์ต หัวหินนะครับพี่น้อง นะครับผม นะครับ ถือว่าเป็นเทื่อแรกนะครับ เมื่อคืนเราเล่นอยู่ที่ อ่า ตลาดอินดี้นะครับ ตลาดอินดี้บางขุนเทียนนะครับ กทมนะครับผม นะครับ จากตลาดอินดี้มาที่ บลูพอร์ตหัวหินประมาณ สองร้อย กว่าโลนะครับ ป๊าป๋าเมื่อคืนนี้แล้ว จากงาน นะครับ ตลาดอินดี้เราก็ ไปนอนรถห้องป๊าป๋านอนอยู่ที่ กรุงเทพก่อนนะครับ ตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับบ่ายโมงนะครับ ออกจากกรุงเทพบ่ายโมง มาถึงนี่ประมาณสี่โมง ครึ่งนะครับสี่โมงเกือบ สี่โมงครึ่งนะครับนะครับ นี่นะครับ เวทีเรานะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นโครงเป็นร่างเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างทางที่ผมมานี่ครับ ฝนตกตลอดทางเลยเด้แถวเพชรบุรี แถว ชะอำแถวนี่นะครับก่อนสิมาฮอดประจวบ ก่อนสิมาฮอดหัวหินเนี่ยฝนตกตลอดทางเลยครับไปตกหนักพร้อมเด้แต่ว่า มื้อนี้ก็ ท้องฟ้าก็เป็นจั่งซี้นะครับ แต่ว่ามันก็เอาแน่เอานอนบ่ได้นะเมื่อวานขนาดว่าบ่มีหยังนี่หนูมีก้อนเมฆดำๆมา เมื่อวานขนาดว่าบ่มีหยังยังตกบักคักนะครับ ตกจนลมแรงจนเอาของแทบบ่ทันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นลาน โอ้โหกว้างมากนะครับ ถ้าคนเต็มนี่ก็คือประมาณ หมื่นคนได้นะ นะครับ นี่มีเก้าอี้เตรียมไว้ให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ ไม่แน่ใจว่าบัตรค่าเข้าเท่าไหร่นะครับ ที่นี่นะครับผม นะครับ เชิญชวนพี่น้องเด้อนะครับ มันเป็นข้างหลังเด้อแต่ว่าพี่น้องปักปักหมุดมาที่บลูพอร์ตหัวหินก็จะจะไม่เห็นเวทีนะครับ พี่น้องต้องข้ามสะพานมาอีก อันข้ามมาอีกอีกจากหน่อยนึงเด้อมันสิเห็นเป็นลานกว้างๆหรือลานจอดรถนะครับ บักดียังดีลาดปืน เอ้ย ลาดปูน ลาดปืนพะนะลาดภูลาดปืน ลาดภู <laughs> ลาดปูน โอ้ยบอกว่าถือบอกว่าถอก นี่นะครับ พี่น้อง อ่านะครับ เริ่ม แสดงน่าจะประมาณทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มนะครับ จนถึง เที่ยงคืนนะครับ โดยประมาณถ้าครับ ไม่เกินตีหนึ่งหรอกครับ ถ้าแน่ใจนะครับ มื้ออื่น ส่งท้ายนะครับกทมนะครับ มื้ออื่นเฮาเล่นอยู่ที่ อ่า ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ พี่น้องพรุ่งนี้นะครับ ส่งท้ายกลับอีสานนะครับแล้วทัวร์อีสานมาเอ้ยทัวร์ กรุงเทพ นะครับ รอบนี้นะครับ เกือบเจ็ดวันเลยนะครับเป็นอาทิตย์เลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้เราก็กลับไปที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งกรุงเทพนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่บ้านหมี่ลพบุรี บ้านหมี่เสร็จเราก็จะไปที่แก้งสนามนางนะครับ โคราชแล้วก็จะไปปิดวงที่วันที่ยี่สิบสองที่ บกสสามขอนแก่นนะครับผมนะครับยังไงก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ มาปิดวงด้วยกันนะครับ ที่บกสสามขอนแก่นวันที่ยี่สิบสองนะครับ พี่น้องนะครับ มีไหทองคำมีรับเชิญไหทองคำมีวง นิวคันทรีนะครับ แล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์นะครับทำการแสดงจนฮอดวินาทีสุดท้ายนะครับแล้วไงก็เชิญชวนนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับมื้อนี้ก็ หัวหินเด้อประจวบนะครับ ครั้งแรกนะครับที่ เรามาที่ประจวบนะครับ ทำการแสดงที่นี่นะครับ ยังไงก็หวังว่าคง ได้รับผลการตอบรับจากพี่น้องนะครับ เอฟ ซี มาให้กำลังใจนะครับ เด้อนี่พี่น้องเป็นมาให้แล้วมาจองเก้าอี้อยู่หนาแล้วเด้อนี่ บางส่วนแล้วครับ คงจะไม่มีฝนนะครับ เมฆคนนี้ก็ขอให้ปัดเป่าไปนะครับ ผม ยังไงก็เจอกันนะครับพี่น้องสวัสดีครับ